สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 22 นะครับผม สำหรับวันที่ 22 แอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 4 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 45 นะครับผมในรอบพิเศษ แล้วก็ 04 สายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 87 นะครับผม ในรอบ VIP นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 23 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางนี้เข้าไม่หลุดนะครับผม แอดมินจะให้ตัวเดิมนะครับผม1กับ4สำหรับ1จะมี 1 2 1 5 1 6 1 7 และก็18สำหรับ4 4มี 4 2 4 3 4 6 4 7 แล้วก็ 48 สำหรับตัวกันนะครับผม75ระวังนะผมสายเบิ้ล 11 22 44 55 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 317 543 และก็ 648 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ